ครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาป่าตึงนะครับ น้ำยาป่าตึงตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลาเด้งๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะกลให้ดูนะ ว่าวัตถุดิบที่เราใช้นี่ก็จะเป็นตีนไก่ป่านะครับ จากแอฟริกา ดูความข้นครับ เราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะครับ ลูกชิ้นนี่ก็เป็นปลาที่เราใส่แหน่งมานะครับ ที่เราซ่อนมานะ ส่วนเลือดไก่นี่ก็จะเป็นไก่แม่พันธุ์สาว ใครหิวก็แวะมานะครับ ที่กาดป่าตึงนะครับ ตีนไก่อวบเลยนะครับ